ครับในส่วนการใช้งานนะครับ ในเมื่อเราเห็นภาพแล้วเนี่ยเห็นมีการตีเส้นอย่างนี้แล้วครับแล้วเราจะตั้งค่ายังไงผมจะแนะนำการวิธีการเข้าไปตั้งค่าการใช้งานIVS ที่เป็น detect เฉพาะคนและรถยนต์นะครับที่สองคือ IVS นะครับ IVS คือการตีเส้น การข้ามเส้นคือการข้ามห้ามเข้าเขตห่วงห้ามนะฮะ โดยที่มันจะวิเคราะห์เฉพาะ วัตถุที่เป็นคนกับรถเท่านั้นนะครับผมดูยังไงเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับเดี๋ยว คุณจิ๊บ
ครับผม
ครับทดสอบให้ ท่านผู้ชมดูหน่อยครับว่า
ขอเวลา
นี่ครับมันจะมีการ detect ขึ้นมาทันที นะครับทางขวามือก็จะเขียนว่าประเภทการตรวจจับเป้าหมาย บุคคลนะครับแค่นี้เองฮะ ในส่วนตรงนี้เราก็สามารถที่จะเอาอีเวนต์ไปโชว์ อาจจะแจ้งเตือนเข้ามือถือหรือว่าการบันทึกเฉพาะ มีการข้ามเส้นก็ได้นะครับ